สวัสดีครับ ผมวิรวัฒน์บุญเกณฑ์ จะมาแนะนำเครื่อง Chip Compactor รุ่น MAS ร้อย นวัตกรรมใหม่ที่ MORETECH Thailand ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบรับโรงงานที่มีพื้นที่จัดเก็บได้น้อย ประโยชน์ของเครื่องอัดรุ่นนี้อัดกลุ่มเศษโลหะได้ทุกชนิด ลดพื้นที่จัดเก็บเหลือหนึ่งในห้า และแยกน้ำมันได้มากสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง และลดต้นทุนในเรื่องของการกำจัดเศษและการซื้อน้ำมันใหม่ ประสิทธิภาพของเครื่องอัด cycle time สามสิบถึงห้าสิบ วินาทีต่อก้อน หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อบริษัท MORETECH ได้เลยนะครับ